สวัสดีครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็มา ลงกุดอีกแล้วครับ มาตกปลาครับปลากระตรบปลากานี่แหละครับพี่น้อง หลังจากมาได้มาตกลายมือแหละครับ วันนี้ก็ลองมาตกอีกครับ สิตกมองนี้ก้นเลยครับมองโจดเหืออีกครับ มองนี้บ่เคยพลาดเลยครับที่ก่อน สิลงไปทางอื่นก็ต้องตกมองนี้ก่อนนะครับ ลองเบิ่ง มีปลาเขามาอีกบ่ นั่นนั่น มากระโตดเลยแหละครับเบิ่งปลายัง ครับเย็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 บแน่ ปลายังกินเด่นทีนะ กินเล่นจะได้ทีนะ โอ้ยหมดเหยื่อ ปลายังเนาะมาตดกินเหยื่อเด่นทีนะ ปลาเป่าโป้ อ๋อโอนไงในกระโมผมเบาะเด้อไปกันตรอบ ปลากา ถึงแล้วถึงแล้วนะ ผมจุ่มแล้วครับ ริบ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  ไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยดึงไปแล้วครับพี่น้อง จิบจิบ นี่ครับ โอ้ไม่งามๆเลยตัวนี้ กระตรับกระตรับกระตรับ ครับ ว่า ครับ ทุกละอุ้มละไม่โอ้ลำบากพี่น้อง เสือกก็ไม่ก็ยังครับ ครับ ถือเต็มไม่สิเพื่อก็ยัง ไปทางอื่นครับนี่ครับ อีกมือครับ ครับ มีบ่ครับ ดึงอะ ว่ายังมาตอดดึงคิดว่าสิกินทีแรกก็คืออยู่ นี่ครับ ได้แล้วต้นนึงครับพี่น้อง อันนี้ก็ตบน้อย ตบตุ้ย กันถึกมองมันอยู่ครับใส่ลงเลยก็ ดึงเลยครับจมไปเลย เป็นปอมสีชมพูครับ นั่น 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 ดึงไปแล้ว ครับ ยึบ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 เขา ลงไปแล้ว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 แล้ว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 ยึบ นี่ ครับ นั่นโอ้ หลุดหลุดหลุด ขีดติดบอดี้ครับไปหน่อยหลุด หลุดคำมือเลยไปหน่อย กินบนเล็ก นี่ก็มีสองปอมด้วยพี่น้องสีชมพูกับสีเหลืองครับ สีเหลืองเนี่ยติดใหม่อยู่ครับ เลยเอาไว้นั่นแหละ แล้วเอาสีชมพูตกเต็มนึงกันครับ มีอีกบ่ครับ ครับพี่น้องนี่นี่นี่ดึงไปแล้วไปแล้ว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  ครับนั่นนั่นนั่นจมไปแล้ว จมแล้วยึบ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 เอาเอา ยึบยึบ โอ้โอ้โอ้ยึบ นี่ คือเยอะนี่ ได้แล้วได้แล้วครับ ตัวงามๆอยู่ นี่นี่ กินเลิกเหรอปล่อยเลยว่ะ แบบว่ามันลุดเท่านึงแล้วปล่อยมานี่ปล่อยให้กินเลิกๆ แนวเอา เหยื่อป้อมมาทกมันสิกินมั้ง เอ้ยเหือนี่ เอาแต่ทีนี้ ลมพัด ลองเบิ่งอีก ที่มีจากโตตอนนี้ ปลายังตอดครับ มาตอดเล่นกินเล่นอยู่ไหนเนาะ เริ่มแรกทำทาตอดแห้งครับ ไปเร็วไปเร็วครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้เลยปลาจนเลยครับพี่น้อง ปลาจนปลาจนครับ ปลาจน จนน้อย วันนั้นก็กินเล่นอยู่วะครับ ตื่มเหยื่อสองเทื่อ อย่างที่ใดมัน อีกเอ้ย ครับ ไป เงียบ โอ้ จมไปแล้วครับ ยึบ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 หายลิบไปแล้วยึบ นี่ครับ โอ้ ตบหน่อยอีกแล้วครับ โอ้ลมมันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้มาลมแบบนี้เนาะคือว่าอะไรครับ ลมแล้วก็บ่คือแล้วเด้อพี่น้อง ลมกับป้าเศร้ากินเบ็ดเลยนะครับ อากาศแปรปรวน เกี่ยวใหม่แล้วครับพี่น้อง เกี่ยวใหม่ งามเลยครับ ครับ นี่ก็มานี่แล้วครับ นี่ปอมนี่ก็ สั้นจริงเด้งอยู่เลยครับพี่น้อง เบิ้งมาสิกินบ่อีกบ่ล่ะ สั้นอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ปอมสีเหลืองครับ ปลากระตบนี่ก่อนครับ อีกคนครับ โอ้ตื่นไปแล้วว่า มาดึง หญ้าครับ อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง นั่นจมไปแล้วจมไปแล้วจมไปแล้วไปแล้วไปแล้วจึ๊ก นี่ครับ โอ้ อีกแล้ว เกี่ยวหญ้าครับ ตัวงามๆเลยพี่น้อง ครับ ปลากาปลากา โอ้กินเลิกว่ะ กินเลิกกินเลิกพี่น้อง กินเลิกกินเลิก
ผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ แก ว้าย ตกเบ็ดปลากระตรับอ่ะ มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
โอ้กินเลิกเถอะ
ว่าสิ มา
มายังนี่
หาลาปลาโดเบิ่งบ่เห็นเลยว่ะ
ป่าเยาวบ้านทุ่งครับ เพื่อจะมา หา ขาดแต่ของใหญ่ครับ
ไอ้ลายสิ
ได้จักตัวเลยวุ้นี่หลายตัวอยู่5 6 ตัว7ตัวเหรอจากประมาณนั้นละคิดว่า
เอาป้านี่ยังบ่กินเบ็ด
5 6 ตัว ฮะ
ไอ้ล่ะ
มาคำเลยเด้
โอ้ ว่าแต่
มาวัง
มาโดนแล้ว
บ่ายอะไรนี่บ่ายสอง จมไปแล้วจึ๊ก นี่ นี่ครับ ใส่กลางข้างเลยครับเกือบ หลุด ลงไปอีกลองเบิ่ง นั่น ครับเบิ่งมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น เงียบปุ่นปุ่นปุ่นหายเงียบแล้วครับ จิ๊ก นี่ครับ โอ้เลื่อนกับคำแล้วครับ
เบาอยู่ แกซ้ายมันเป็นเสียงเป็นม้วนอยู่ใกล้ซ้ายมันเขามาใส่เป็นม้วนอยู่ใกล้นี่ มันมึน โอ้โหที่คดีลงใกล้
ว่าห้องนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ตกอยู่ไสบุญ เร็วเร็วเร็ว เดินไปบักใกล้เลยครับ คุณ ตบหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ครับไปอีกแล้ว
ได้ยากตัวน้องที่ดิน
ตบหน่อยเถอะละ
ยากตัวน้องดินมันเขาจะได้ ดินยากเขาสิปานน้องดิน
ตบน้อย
เอียน ว่าที่สมัวก็อยู่น้ำตีนมึง แต่แกล้งก็เห็นใจ อยู่มันดึงบอกอยู่ ดึงบอกอยู่ ดึงบอก
ครับพี่น้อง นั่นนั่น ดึงปีแล้วครับนั่นนั่นนั่นรีบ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  นี่ครับ ก็ได้อีกแล้ว ตกเบ็ดก็เศร้าซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ไข่มานวะครับตกเบ็ด ป้าบ่ไข่กินเบ็ดครับเป็นอากาศ ครึ้มแดดครึ้มฝนแต่บ่ได้ตัวใหญ่ๆงามๆอยู่กันหลายตัวอยู่ครับ ปลากระตอบครับ นี่ ครับ ตัวนี้ก็ ได้ตัวงามๆอยู่มื้อนี้ครับ ปลากระตอบ นี่ครับ นั่นอู้ปลาจุน เดี๋ยว มันดิ้นอยู่ครับ สดเลยครับอันนี้ ครับปลาจนอยู่ครับคุณครับครับ ได้หด10ตัวบ่ครับนี่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง รวมไปแล้ว ก็ตัว10ตัวเลยครับ ยังปลาจนนะพุ่นอีก แลนไปพุ่นครับพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี้แหละครับพอปนอยู่ครับพี่น้องให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิป ต่อไปเด้อครับพี่น้องจะหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ